ตรงนี้แล้วเนี่ยนะ มันจะย้อนกลับมาว่าการให้ทานของพุทธบริษัทสี่เนี่ย เขาให้ เพื่ออะไรอาตมายังไม่ทราบเลยนะบางครั้งนะแต่ก็ทราบดีแหละ บางทีก็ให้เพื่อประเพณีเสิร์ฟกันมาอย่างนี้ แต่บางคนเนี่ย ให้ทานเป็นอุปนิสัยเนี่ยนะ เราก็จะรู้ว่าอ๋อ เราไปบิณฑบาตเนี่ยเขาให้ทานเป็นอุปนิสัยนะเนี่ย เขาสะสมทานเป็นอุปนิสัยแล้วก็ไม่ได้หวังอะไรนะ
ปั่นไปเลยไหม
แต่พอเขาทำทานเขาก็
หรือไปเลยไหม
เป็นอุปนิสัยนะ เนี่ยเราก็จะเห็นก็คือนั้นอีกชุดหนึ่งนะ อีกชุดหนึ่งก็ให้ทานก็ตามกันไปเพื่อประเพณีอีกชุดก็ให้ทานเพื่ออุทิศ
หืม
อีกชุดหนึ่ง
อะไรอ่ะ
เห็นรองเท้ายัง
ก็ให้ทานเพื่อ
เห็นรองเท้าอะยังซื้อมา
มากำจัด
ไม่เคยเอามาให้ดู
ความมัจฉริยะซึ่งเป็น
เห็นรองเท้า
อารมณ์ที่
ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้วซัก
เห็นแก่ตัว แต่คนที่มีปัญญาที่มากไปกว่านี้เนี่ย
มา ได้แต่แม่บอกว่า
โอ้ไม่เตี้ยหรอกเอ๊ะถึง
ก็คือให้ทานแล้วเพื่อกำจัดความเห็นแก่ตัวเลยอัตตาเลย
หนักไหมล่ะ
นี่ก็คือ มันก็น้อยนะ
ไม่หนักแต่เวลาเดินอะ
เนี่ย
มันต้องขึ้นบันได
ก็ มันมีแหละส่วนน้อยนะ
แม่เปลี่ยนเอา
ส่วนน้อยส่วนมากเลย
รองเท้าขึ้นตู้ไปเปลี่ยนก็ได้
อืม
ก็ การให้ทานแต่ละ ครั้งเนี่ยเขาปรารถนาหมดนะ ปรารถนา ปรารถนาปรารถนาปรารถนาเนี่ย ก็เลยทำให้ เรา คือรับสภาพเลย หลายๆสภาพนะ ของ
โอ้
ความ
ตลาดเหรอ
นึกคิดคนที่เข้ามาให้ทานเราแต่ละครั้งเนี่ยบางทีเจาะไม่ได้นะ เราเจาะไม่ได้เลย มันเหมือนกับว่า สังขารของเขาเนี่ยไม่หยุด เลยแม้แต่ขณะเดียวอะนะ ขณะเดียวก็ไม่หยุดไม่หยุดพักอะ คือพอไม่หยุดพักนี่ เราก็ไม่สามารถที่จะ เจาะธรรมะหรือให้เขาเข้าใจธรรมะและเดี๋ยวนี้ธรรมะโซเชียลเนี่ย ก็ต้องเข้าใจว่ามันมาก ใช่ไหมธรรมะ TikTok ธรรมะโซเชียลเนี่ย
นั่งอยู่ตรงนี้
คือ ที่ไหนถ้าพูดธรรมะแล้วสะใจเขา ได้ใจเขา เขาก็จะสนใจ นะ ตรงนั้นแหละมันก็จะไป อะไรอ่ะก็เรียกว่า ตะลุมบอลอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะ แต่พอ ถ้าองค์ใดแสดงธรรมให้เกิด สลดหดหู่ ในเรื่องการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยคือ เขาจะไม่เอาแหละ นะ เพราะเขาเห็นว่ามัน ไม่ใช่มันไม่ใช่ ความต้องการของเขาไง นะ มันไม่ใช่ต้องการของเขา แต่ถ้าธรรมะบันเทิงแล้วก็โอเคนะ เขาก็ใส่ใจเอา เพื่อที่จะสนอง ความต้องการของเขาก็เลยว่ามัน ถ้าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันไม่ใช่ธรรมะบันเทิง มันไม่ใช่ธรรมะร่าเริง มันไม่ใช่ธรรมะที่ทำให้ คนเนี่ย ไป เข้าใจว่า เผิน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 อย่างนั้น เนี่ย มันก็เลย มันก็ยากก็ทุกทีนะเดี๋ยวนี้อาตมาก็คือ ไม่ใช่เคยดิ้นรนอะไรนะ ไม่ดิ้นรนโกรธใครแล้วก็ไม่ดิ้นรนที่จะ กล่าวธรรมะกับใครแล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้สนใจสัตว์โลกนะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะที่
นอกจากว่าเขาเข้ามาหาแล้วเขาต้องการอะไร
ขอให้คุณมีความ happy มีความ
และเราก็ชี้ ว่าสิ่งที่ เขาต้องการน่ะ มันไปอยู่กับจุดไหน ความเห็นผิดหรือความเห็นถูก ไว้แต่ความต้องการของเขาที่เข้ามาแล้วมันก็ผิดมาหมดแล้วแหละ ใช่ไหม มันผิดมาจาก ที่เขาตั้งใจต้องการนั้น แต่เราก็พยายามอะไร คือ บี้เพื่อที่ให้เขาเนี่ยให้เห็นช่องไง ว่าทำวิธีไหน ให้เขาว่า อย่างนี้นะ จะทำให้เราเนี่ย ได้เกิด การพักผ่อนในเรื่องความคิดบ้าง นะ บางทีกว่าจะให้พรเนี่ยอาตมาก็พูดนะโยม ลองพักหน่อยเนาะ ถ้าเราทำงานมาเหนื่อยแล้วเนี่ยจะเข้าปีใหม่อีกแล้วนะลองมานั่งพักนิดนึงก่อนรับพรทุก หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆสักหน่อยที่พักใจเนาะเอาความรู้สึกมาอยู่ตรงนี้สักหน่อยที่ ได้ไหมรู้สึกไหม ที่เรามาหายใจเนี่ยหรือที่กายของเราสักนิดหนึ่ง เพราะว่า คือเราจะเห็นว่าเขาไม่ได้พักเลย นี่หมายถึงว่าคนที่เขาไม่ได้ คือเหมือนอาจารย์ครูจานิกพูดเป๊ะเลยเราไปจำได้มากเลย คนไม่ใส่ใจเนี่ยตรงเนี้ย รู้แล้วแต่ไม่ใส่ใจ
สาม
รู้แต่ไม่ใส่ใจอ่ะ ไหม พอคือรู้อ่ะ รู้แล้วไม่ได้ใส่ใจรู้ว่าทุกข์สมุทัยนิโรธ รู้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแต่ไม่ได้ใส่ใจไง พอไม่ได้ใส่ใจถามว่าใครบ้างอะไม่รู้อะ พุทธบริษัทเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยนะอาจารย์แวว รู้หมด
ค่ะ
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนิโรธ
จะไม่เห็นสภาวะ
นั่นแหละ
สวัสดีอาจารย์วินัยสวัสดีน้องเข็ม สาว
อาจารย์ ครูญาติเนี่ยเอ้ยเขารู้แล้วแต่เขาไม่ใส่ใจคำว่าใส่ใจนี่
ว่า ถึงเลยที่
มันแยบคายนะ มันแยบคายนะตรงนี้มันต้องแยบคายธรรมะถ้าไม่แยบคายก็เหมือนกับ เราเดินผ่านนั่นแหละ
แต่งหน้าอย่างนี้สวย
เราเดินผ่านต้นเสาเดินผ่านนู้นผ่านนี้ผ่านสารพัดเลยผ่านธรรมะ
อาจารย์ที่อยู่อาชีวะเขาก็เห็นเลยนะ
ผ่านวัดผ่านทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วเขาแต่งอย่างนี้มาตลอด
นะอยู่กับความทุกข์แต่ไม่ได้ใส่ใจทุกข์
แล้วตอนนั้นเขามาคอมเมนต์ว่า เหมือนไอ้นี่แม่ด้วยนะ
อยู่กับสมุทัย
เขาไม่โฟกัส
ว่าแบบบูบี้แบบไม่ลุกแล้วไม่เห็นแต่งเลยอะไรเงี้ย
พระอาจารย์จริงๆมนุษย์น่ะ ทั่วไปเขาไม่ได้อยากไปนิพพานกันหรอกเขาแค่อยาก
โอ้แบบผู้หญิง
มีความสุขวันวันหนึ่ง
ไม่ได้ทรงแบบ
และทุกข์น้อยลงไง
มากเลย
แต่คนที่ไปนิพพานเนี่ยก็มีบ้างก็ต้องโฟกัส
แบบดูแบบโบราณมาก
คนนั้นแหละ แต่โฟกัสทุกคนน่ะเขายังไม่อยากไปไงเขาไม่อยากไปมัน
ยืนเหมือนน้องแก้วเลยผิว ผิวชมพู
ไปเข็น คกขึ้นภูเขามันเหนื่อยอะ แล้วเรา
อืม
ก็เปลืองพลังอ่ะต้อง save พลังบางช่วงอะ
ใส่ใส่สร้อยคอนเทนต์ต่างหูอะไรเงี้ย
เท่าไหนสนใจก็สอนต่อถ้าไม่สนใจก็เอาเท่าที่ทำได้อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไหว
เอาที่ตัวเองหวังอะสวัสดีพี่น้ำ
อาจารย์บุญชอบ
อาจารย์รู้ไหม
กราบนมัสการนะกราบนมัสการ
แต่
อีกนิดนึงอาจารย์น้ำอีกนิดขออีกนิด
อาจารย์อาจารย์ สวัสดีสวัสดีน้องเข็มนะฮะน้องแวว
เดี่ยวสูงไปมาก
เดี๋ยวขออีกนิดขอพูดอีกนิดนึงอาจารย์น้ำ
ตาวินัย เชิญครับเชิญ
อย่าลืมนะ บางครั้งพระเราเนี่ย
ของหนู
คือประเพณีเนี่ยอาตมานี่โดนมากที่สุด บอกโยมอาตมา นิมนต์ไปสวดสอบอาตมาไม่สวดแล้วนะเพราะสวดมา30 ปีแล้วนะโยม ถ้าโยมนิมนต์ไปแสดงธรรมอาตมาไปให้นะ ถ้าว่า นิมนต์ไป ปกถาธรรมก็จะไปให้นะ ว่าไงรู้ไหม โอ้ย เป็นไร ไม่รับกิจนิมนต์ทั้งที่เป็นกิจของสงฆ์นะเนี่ยเห็นไหม นี่คือ มันทำให้เราเนี่ย โดนบีบไปทุกทางเลยตอนนี้ ถ้าเรานี่แย่มากเลยตอนนี้คืออาตมาเนี่ยไม่ใช่ว่า จะไปโทษญาติโยมนะ แต่โทษสังคม ที่ไม่เข้าใจ ในเรื่องของพระพุทธศาสนาในคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็คือไม่ใส่ใจเหมือนอาจารย์ครูจานิกได้กล่าวไว้เลย แล้วพอไม่ได้ใส่ใจไม่ได้เข้าใจไม่เข้าถึงเนี่ย มันก็จะเป็นการบีบคั้น ให้พระ ทุกอย่างเลย ไม่ว่าทางเนติไม่ว่าในทางปกครอง
คือคนที่เคยแบบ
ไม่ด้านเกี่ยวกับการ
คนที่สวยมันก็จะมั่นใจเขาสวยไงแต่คนที่ไม่สวยก็พยายามทำให้สวย
อยู่บริหาร ไม่ว่าการที่จะ
เหมือนแม่อ้วน
รับเกี่ยวกิจ
ไม่สวยนะแต่ก็
นะเรื่องของพิธีกรรมทั้งหมด
สวยทำให้สวยทำดูแลตัวเองนะพยายามทำให้สวย
แล้วมัน เป็นเหมือนฆราวาสหมด
หมายถึงว่าดูแลตัวเองเสื้อที่
อาตมาก็เลยว่า
จะได้ดูไม่แก่
เฮ้ย
อืมอ่ะมาให้ดู
เราจะทำอย่างไรไม่เอาสักอย่างได้ไหม
แม่ยังสวยอยู่นะ
ให้อยู่แบบหลวงตาแก่ๆไม่รู้สารู้เสีย
เออดีๆนะ ไฮโซ
แต่หัวหน้าตำบลมาบอกว่าท่านไม่เอาโน้นบอกไม่เอาผมไม่มีความรู้
ไม่ บ้านนอกใช่ปะ
ผมไม่มีความรู้ผมว่าจะไปบริหารเขาได้อย่างไร
ฮะ ไม่ได้ดูบ้านนอกบ้านนอก ดูความลูกอะไร
เนี่ยมันต้องตอบไปด้วย
อะไร
อย่างเนี้ย
สูงเท่าไหร่อ่ะ เด็กล้วน
เพราะเขาไม่เอาเรื่องข้างออกไป
ขาถึงเหรอ
เพราะเขาไม่เอาเรื่องสมาธิปัจจุบันนะ เพราะเขาไม่เอากรรมฐาน
แต่ก็มีแต่คน
ถามว่าสังคมของพระเดี๋ยวนี้ประชุมสังฆาธิการเนี่ย
สมแม่ ไม่ได้ดูไม่แก่
คุยกันเรื่อง อะไร อาจารย์แววรู้ดี
เอ๊ะป้าบอกป้าจะเข้าไปดูแท็กเท่าไหร่
อาจารย์บุญชอบ
เออเข้าไปดูแท็กเขา
คือบางทีเราคุยกับคนทั่วไปมันก็ไม่เข้าใจกัน คือรูปนิมิตเนี่ย
กี่โมง
ขณะนี้เราอยู่ใน
ชั่วโมง
นิมิตทั้งห้าขันธ์ คือขันธ์ห้าเนี่ยสำหรับ เรียกว่าอัตตาหรือว่าเรียกว่า สังโยชน์10เนี่ยจะเป็น นิมิต เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณนิมิต